ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลนะฮะก็เกิดจากอาจจะเกิดจากความจงรักภักดีนะอยากจะรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์อย่าง เต็มที่แต่ปรากฏว่าเกิดล้มป่วยขึ้นมาก็จะรับผิดชอบด้วยการลาออกนะถึงโดยส่วนใหญ่พระเจ้าอยู่หัวก็จะไม่ค่อยให้ลาออกหรอกแต่ก็อยู่ที่ พระบรมราชวินิจฉัย นะครับเรื่องจริงมีแค่นี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องข่าวลือ ร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบิ๊กแดง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เดี๋ยวไปดูต้นตอของข่าวลือก่อน
ด่วนที่สุดข่าวแรง บิ๊กแดงอยากกราบบังคมทูลลาออกจากรองเลขาธิการพระราชวังและรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพราะสุขภาพไม่ดีมีข้อจำกัดในการถวายงานแต่ขอย้ำว่าข่าวนี้รอการยืนยันอย่างเป็นทางการ
อีกครั้งหนึ่ง
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะ
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
คือบิ๊กแดง
บิ๊กแดงก็คือเสือแดงก็คือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ใช่ค่ะ คงสมพงษ์ค่ะ
อดีตผบ.ทบ.
ค่ะ
ทหารคอแดง ปัจจุบัน2ตำแหน่ง
ค่ะ
รองเลขาธิการพระราชวังและรองผู้อำนวยการทรัพย์สิน
รองผู้อำนวยการ พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์รับทราบกันตามนี้ ป่วย
สุขภาพ
มีข้อจำกัดในการถวายงาน
ค่ะ
ดังนั้น จึงมีแนวคิดที่อยากจะกราบบังคมทูลลาออกจาก ทุกตำแหน่ง
เพื่อไปดูแลสุขภาพตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับอย่างไรก็แล้วแต่ ข่าวนี้รอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ข่าวนี้ประมาณนี้เอาแค่นี้
ได้เท่านี้แหละ
ต้นตอของข่าวลือนะครับก็มาจากหมาแก่ นะก็รายการของเขาได้มีการนำเสนอ บอกว่ามีข่าวลือมายืนยันนะ ฮะบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ร่างกายไม่สมบูรณ์ นะครับจะมีแนวคิดว่าจะขอ นะครับลาออก จากรอง นะครับราชเลขา นะครับและรองผู้อำนวยการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะครับ ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านเพราะมีอาการป่วย นะครับตอนนี้ก็คนก็ลือกันไปสนั่นหวั่นไหวมีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าเกี่ยวข้องกับดีลังกาวีหรือเปล่า นะครับและบิ๊กแดงป่วยจริงหรือไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ จากข่าวลือที่เกิดขึ้นซึ่งจริงแล้ว เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน นะครับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยได้เข้าโรงพยาบาล นะครับจริงๆแล้วก็ป่วยเป็น2โรคเรื่องของไซนัส นะครับแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือเป็นโรคหัวใจ ซึ่งคงจะเป็นกรรมพันธุ์มาจากบิดา นะครับคือพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ก็เป็นมาตั้งแต่เด็ก นะครับบางคนตั้งคำถามว่าเอ้าเป็นแบบนี้แล้วมาเป็นทหารได้ยังไงมาเป็นทีหลังเนี่ยฮะ มาเป็นตอนแก่ไง นะฮะเกษียณอายุราชการมาก็ มาเข้าวัง นะครับเป็น ข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับก็อยู่มาก็หลายปีละนะครับหลังเกษียณอายุราชการ แต่ปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ย พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หรือบิ๊กแดงเนี่ย จำเป็นจะต้องเข้าโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้ง นะครับจากการยืนยันของวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวของสายทหารเนี่ย เขาก็มาให้ข่าวแบบนั้น นะครับก็เลยส่งผลทำให้ อยากเฉยๆท่านอยากเพื่อที่จะ พักผ่อน แล้วก็ถือว่าตัวเองไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ ทั้งสองตำแหน่งเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์นะครับก็อยากจะพักนะซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนนะโดยปกติเนี่ย เจ้านายหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะครับ ถ้า ผู้ใต้บังคับบัญชาล้มป่วยนะครับท่านจะดูแลจนถึงที่สุด นะครับยกเว้นมีความผิด <coughs> นะครับถ้าไม่มีความผิดเนี่ย ก็อยู่จนตายเอาไว้ง่ายตายไปข้างหนึ่ง นะครับนั่นคือประการที่1ประการที่2นะครับเรื่องของลังกาวีนะครับซึ่งของลังกาวีเนี่ยตอนแรกก็มีข่าวว่ามีการปลดเสแดงที่เกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรทักษิณ <coughs> กลับบ้านแล้วแบบนี้หรือเปล่า ที่เป็นสาเหตุ ก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็ที่มีข่าวว่าปลดเสแดงก็ตอนนั้นก็ไม่เป็นความจริง นะครับ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลนะฮะก็เกิดจากอาจจะเกิดจากความจงรักภักดีนะอยากจะรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์อย่าง เต็มที่แต่ปรากฏว่าเกิดล้มป่วยขึ้นมาก็จะรับผิดชอบด้วยการลาออกนะถึงโดยส่วนใหญ่พระเจ้าอยู่หัวก็จะไม่ค่อยให้ลาออกหรอกแต่ก็อยู่ที่ พระบรมราชวินิจฉัย นะครับเรื่องจริงมีแค่นี้ส่วนที่เหลือเป็นข่าวลือนะฮะที่เกิดขึ้นไปสารพัดสารเพเรื่องเสแดงลาออกไม่พอใจลังกาวีก็เป็นข่าวลือแต่ข่าวจริงก็คือว่า เป็นความคิด นะครับด้วยความจงรักภักดีนะของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนาคือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบันคือไตรรงค์ที่คงอยู่คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรักบันดาลสุขดับทุกเข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์ทรงบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติพรั่งร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์